จากเล่นน้ำตกแล้วเราก็แวะเก็บมะม่วงที่สวนป้านีกันนะจ๊ะโอ้ยน้ำตกตรงนี้ก็มีค่ะน้ำตกโอ้ยมะม่วงมะม่วงฝนยังไม่ตกเลยมะม่วงมันหล่นรอเราแล้วค่ะ เอฟ ซี เจ้าขาโอ้ยตายแล้วดูสิคะโอ้ยหุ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 ย โอ้ยกำลังสุกเลยนะคะโอ้ยมันหล่นรอเราแล้วนี่ดูสิคะ มาถึงก็เก็บมะม่วงใส่ตะกร้าเลยโอ้โห ดูสิคะ เอฟ ซี เดี๋ยวอีซันจะพาไปดูหมากม่วงนะคะ เอาข้ามดีๆโอ้ยมาจ้ามาจ้ามาอีกแล้วจ้าอึ่งน้อยมาแล้วกันในมะม่วงโอ้ยมันสุกคาต้นนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปสอยมะม่วงนะคะ สุกคาต้นค่ะ ฟาร์มของเรานะคะฟาร์มโคนมหรือว่ามะม่วงนะคะเรามีฟาร์มนะคะโอ้โหตายแล้วตายแล้ว ดูสิคะเนี่ย อยู่ทางเทิงนี่ค่ะไม้ต่อยมะม่วงก็มี ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะดกขนาดนี้นะคะมะม่วงของเรานะคะมะม่วงของเราสวนของเราค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูผักหวานนะคะผักหวานก็มีนะคะ สั่งได้นะคะ เอฟ ซี พร้อมส่งนะคะส่งฟรีนะคะผักหวานจากต้นสดๆโลละสามร้อยส่งฟรีนะคะส่งฟรีเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ เด็ดสดๆเลยค่ะนะคะ โอ้ยนี่มะม่วงจากต้นนะคะโอ้ย โอ้ยฉันเห็นแล้วฉันจะเป็นลมนะมันมันดกอย่างนี้ฉันอยากจะนอนใต้ต้นมะม่วงจังเลยมะม่วงจ๋าดูสิคะ โอ้โห นี่อันนี้ก็สุกแล้วค่ะป้าขานี่แดงหลองตองอองตองเลย แดงอองลองอองลองเลยเก็บเฉพาะมันร่วงก็เหลือเฟือแล้วนะคะดูสิ ป้าบอกสร้างหัวมันปล่อยมันแล้ว โอ้โหมันเหี่ยมันร่วงนะคะมะม่วงมันร่วง ฝนยังไม่มาเลยมะม่วงร่วงแล้วร่วงหรือป้าสอยกันแน่เนี่ย หนูชักงงๆแล้วเนี่ย
น้ำดอกไม้
ป้าสอยหรือมันร่วงเนี่ย หนูว่าอยู่หนูชักงงๆแล้วเนี่ย นี่ค่ะนี่น้ำดอกไม้นะคะ หลังจากเราพาสาวๆไปเที่ยวน้ำตก เราก็แวะสวนมะม่วงเรานะคะดูสิค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปชมสวนผักหวาน อันนั้นต้นหมักยมก็มีนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะบ้านป้านีนะคะเนี่ย บ้านป้านีนี่ต้นเนี่ยค่ะต้นนี้นะคะสอยจากต้นนะคะดูสิคะเนี่ย เออบอกว่าจำผิดจำผิด นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ดูนะคะ นี่มะม่วงครับป้านี ป้านีเอาสุกๆทำกวนด้วยเอาไปกินหลายรอบแล้วนั่นเยอะขนุนก็มีหมักกระทันก็มีหมักแข้งก็มี หมักแข้งหมักกะเพราโอ้โหหมักกะเพราก็เยอะนะคะ ที่สวนบ้านเราก็เยอะนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปชมหมักองุ่นเอ้ยไม่ใช่ หมักยมหมักยม หมักยมนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูผักหวานนะคะ โอ้โห ดูสิคะดูสิคะหมักยม ดกไปหมดเลยนะคะดูสิ มาแล้วกันเราก็มาฟาร์มโคนมเหมือนเดิมนะคะ มานั้นที่มาเก็บชมพู่ติดใจนะคะผ่านโป่งเก้งแล้วกันนี่ค่ะ ติดถนนนะคะบ้านป้านีนะคะ อันนี้บ้านป้านีของเรานะคะที่มีวัวฟาร์มโคนมมาเก็บร้อยตัวนะคะอีสันว่าจะสวนวัวขึ้นรถ ฝั่งตรงนู้นก็ของพี่บัวเขานะคะยี่สิบไร่นะคะขายนะคะไร่ละล้านเดียวค่ะตัวค่ะเบาๆขายกันเองนะคะ ขายเอาสังคมค่ะไร่ละล้านนะคะฝั่งตรงข้ามมีอยู่ยี่สิบไร่ค่ะของ ของพี่บัวนะคะของคุณคุณบัว ของคุณหญิงบัวดอกบัวบัวคำนะคะ นะคะใครสนใจนะคะไร่ละล้านติดถนนดำเลยนะคะสนใจมาบอกอึ่งได้เลยค่ะจองนะคะคนละไร่สองไร่นะคุณหญิงคุณนายทั้งหลายนะคะใครอยากจะได้ที่ไปปลูกบ้านนะคะนะคะ นี่ค่ะฝั่งโน้นนะคะ ฝั่งนี้ก็มีค่ะฝั่งทางนี้ของอัปปนีนะคะมีอยู่แปดเก้าไร่ไม่ขายนะคะไม่ขายยกให้อึ่งหมดแล้วนะคะฝั่งตรงนู้นยี่สิบไร่นะคะ ของพี่บัวนะคะ ของหญิงบัวถึงกำแพงเหลืองๆตรงนู้นนะหลังคานะคะ ยี่สิบไร่นะซื้อคนละสองสามไร่ได้นะคะไร่ละล้านเดียวค่ะไร่ละล้านเดียวนะคะสนใจก็ติดต่ออึ่งน้อยมาค่ะอึ่งน้อยก็เป็นนายหน้านะคะนายหน้านายประกันนะสระบุรีไปทั่วแคว้นแดนอีสานทั่วไทยนะคะ อันนี้ก็ยืนถ่ายอยู่บนถนนนะคะนี่ค่ะ ที่นี่ก็ที่ของป้านีนะคะณวังม่วงอันนั้นก็พี่บัวคำณวังม่วงนะคะ ส่วนอึ่งน้อยก็เป็นนายหน้าค่ะวันนี้เราไปเที่ยวน้ำตกกันเรากำลัง จะกลับวังม่วงฟ้าร้องบึมบึมบึมเราก็เลยแวะสวนป้านีเห็นไหมคะ แวะเอามะม่วงกวน แวะเอาส้มผู้ แวะเอามะม่วงสุกนะคะแล้วก็มีผักหวานด้วยผักหวานกินเบื่อแล้วใครสนใจผักหวานนะคะ ให้คนเก็บไปโลละสามร้อยมันเบามากเลยส่งฟรีนะคะใครสนใจก็ติดต่ออึ่งมานะคะ ศูนย์ เก้า แปด แปด สอง หก สาม ศูนย์ ห้า สี่ค่ะผักหวานนอกฤดูนะคะโอ้ยออกตลอดปีและที่สำคัญเป็นผักหวานป่านะคะประโยชน์วิตามินเยอะอันนั้นคอกงัวนะคะหนองงัวหนองงัวนะคะ หนองงัวหนองงัวนะคะ กันนะคะ สาวๆสองคนคุยกันใน สาวเดี๋ยวเราถ่ายนี่ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ